สบายดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ได้มาหาหมอที่สกลนครเนาะ ได้รับคำแนะนำนะครับ ว่าให้ไปตรวจเลือดเบิ่งดูนะครับ มาตรวจเลือดตรวจสุขภาพของค่าของเลือดนะ เฮาก็บ่ฮู้จักคำของทางหมอเนาะนะครับ ก็สิมีในตรวจในค่าของเลือด ตรวจเบาหวาน ตรวจความดัน ตรวจอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของปัสสาวะ เรื่องอะไรต่างๆ เพื่อที่จะได้ทราบ จะได้รู้ว่าเฮามีความเสี่ยงในเกี่ยวกับเรื่องหยังนะ ความเป็นจริงก็บ่อยากตรวจดอกพี่น้อง เพราะว่ากลัวมันพบมันเห็นนะ <laughs> พี่น้องนะครับ แต่ก็มันเป็นข้อมูลสำคัญที่เราจะได้ดูแลสุขภาพต่อไปเนาะ ผมก็หวังอย่างเป็นอย่างยิ่งว่าในการมาตรวจครั้งนี้นะครับ จากการที่สอบถามเนาะ ในการตรวจเจาะเลือดตรวจนะครับ ถามคลินิก ถามโรงพยาบาล ถามหลายที่ ค่าใช้จ่ายก็เท่าๆ กันครับพี่น้อง สูสีครับพี่น้อง ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นก็ประมาณ 1,000 กว่าบาท ผมก็เลยเลือกที่จะมาตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ ปริ้นสกลนครครับ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่เพิ่นเปิดใหม่นะครับพี่น้อง เพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับ จากที่สอบถามทางเจ้าหน้าที่ของเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าค่าใช้จ่ายก็ 1,000 กับ 90 บาทครับ นี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เท่าๆ กันทั่วๆ ไปนะ ผมก็เลยเลือกมาที่โรงพยาบาลปริ้นสกลนครครับพี่น้อง ต้องขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจไว้ ณ โอกาสนี้ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรายละเอียดข้างในครับ ว่าหลังจากที่ตรวจแล้วสิเป็นอะไรต่อไป ขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้องนะ ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นพื้นฐานอันดับหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะครับผม สบายดีครับ โรงพยาบาลปริ้นสกลนครนะครับพี่น้อง อยู่ใกล้กับแมคโครนะครับพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับศูนย์ฟอร์ดนั่นแหละ เมืองสกลนครนะ แถวนี้แหละครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ได้ทำการเจาะเลือดนะครับ เป็นการเจาะเลือดเพื่อตรวจเนาะนะครับ แล้วก็ตรวจในส่วนของปัสสาวะเนาะ แล้วก็มีการเอ็กซเรย์ปอดด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เพิ่นก็บอกว่ามันจะมีรายการรายละเอียดอยู่ประมาณ 6-7 อย่างเนาะนะครับ ซึ่งจากที่เราได้ดูข้อมูลต่างๆ เนาะ ในการตรวจสุขภาพนะครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ในส่วนของคลินิก แล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลก็จะใกล้เคียงกันครับ นะครับ ก็ประมาณ 1,000 กับ 90 กว่าบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เลยเลือกที่มาตรวจอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลปริ้นนะครับ อยู่ที่สกลนคร ก็ในระหว่างนี้นะครับ เพิ่นก็ให้รอนะครับ รอในการ ผลการตรวจผลการพิจารณาเนาะนะครับ ก็คงอีกสักระยะหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งครับเพิ่นบอกนะครับ ส่วนผลสิเป็นแนวใดนะครับ ก็เพื่อความสบายใจเนาะ เพราะว่ามีพี่น้อง FC เพิ่นหลายคนหลายท่านนะครับ ที่เพิ่นเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเจ็บป่วยลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นในส่วนของช่วงที่เป็นขาเนาะ แล้วก็แขน แล้วก็เป็นเส้นเอ็นอักเสบต่างๆเนี่ย เพิ่นบอกว่าถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับ ให้ไปตรวจเลือดเบิ่งนะครับ หรือว่าไปตรวจสุขภาพเบื้องต้นดูนะครับ ก็จะพอได้ทราบข้อมูลต่างๆ เพราะว่าจะเป็นในส่วนของเบาหวานความดันเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับค่าของเลือดต่างๆนะครับ ก็เลยมาตรวจดูนะครับ เพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลในเบื้องต้นต่อไปครับพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บนี่บางทีก็บ่ได้บอกเราล่วงหน้าเนาะ แต่ถ้าเราได้มีการประเมินตัวเองนะครับ หรือว่าได้ทราบข้อมูลสุขภาพร่างกายของตัวเองในเบื้องต้น มันก็จะเป็นผลดีกับเรานะครับ ในการดำเนินชีวิตต่างๆ ในการอยู่การกินการพักผ่อนหลับนอนนะครับ หรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เป็นการลดละเลิกในบางสิ่งบางอย่างนะครับ บางคนบอกว่าโอ้ บ่แม่นเป็นเบาหวานบ่ เพราะว่าบางคนบอกว่าเป็นความดันบ่ บางคนบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เกี่ยวกับไตได้ เพราะว่าไปตรวจเบิ่งดู เพราะว่าผมก็เลยมีความรู้สึกบ่สบายใจนะครับ พี่น้อง ก็ไปมาตรวจเบิ่งตามคำแนะนำของเพิ่นนี่ล่ะ ซึ่งมื้อนี้ก็ได้มาดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รอผลการพิจารณานะครับ ตามใบรับรองแพทย์ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ก็อย่าลืมในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของครีมนะครับ เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำครับ เซรั่มเนาะ แล้วก็ TP Coffee TP Cocoa ครีมกันแดด แล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซปครับ รวมไปถึง TP Collagen Plus Vit C นะครับ ติดต่อกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับผม 0927947526 ครับ 0985655266 แล้วก็ 0632425644 นะครับ แล้วก็ 0923924458 นะครับ แอดไลน์ TP Skin Official เด้อพี่น้องเด้อ ยูทูบเบอร์ในทุกช่องนะครับ รวมไปถึงช่องไทบ้านนอกเด้อด้วยนะครับ ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของพี่น้อง FC ที่ให้การสนับสนุนตลอดมาครับ ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ อวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสุขกายสุขใจ มีความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา ปัญหาไหลหนี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ลอตโต้แจ็คพอตทุกคนทุกท่านด้วยเถิดนะครับ สาธุ สาธุนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผม โดยความรักความห่วงใยนะครับ จากลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อครับ สุขกายสบายดีนะครับพี่น้อง
ช้าๆนะคะ งอแขนมานิดนึงค่ะ โอเค มาให้อีกนิดนึงค่ะ โอเค เจ็บไหมคะ
อืม
ไม่มีนะคะโอเค
ไม่มี
เดี๋ยวให้ยกแขนขึ้นมันจะมีตึงตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมคะหลักๆ
เออ
นะคะ อ่ะทีนี้พยายามดันแขนมาข้างหลังขออนุญาตนะคะชิดนี้นะคะอ่ะสู้แรงนะคะสู้แรง
ดันแบบไหน
ดันแขนตัวเองมาอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะหน้าผากดันมาดันมาดันมาเจ็บไหมคะโอเค
เจ็บ เจ็บนี่เลยเจ็บ
อ่ะค่อยๆทีนี้กล้ามเนื้อที่มีปัญหาอาจจะเป็นบริเวณนี้ก็คือกล้ามเนื้อที่มันทำให้ทำหน้าที่ยกแขนหรือว่างอแขนหรือว่าเหวี่ยงแขนประมาณนี้ค่ะก็คือเป็นกล้ามเนื้อบริเวณนี้ถามว่าบาดเจ็บตอนนี้คือ ตั้งแต่เริ่มเจ็บนี้ประมาณนานแค่ไหนแล้วคะ
2 เดือน
2 เดือนอาจจะคือถามว่ามันมีการซ่อมแซมตัวเองไหมมันจะมีการซ่อมแซมตัวเองทีนี้การซ่อมแซมตัวเอง ถ้าเรายังกลับไปทำงานในลักษณะเดิมๆมันอาจจะบาดเจ็บกลับขึ้นมาได้อีกประมาณนี้ค่ะถึงมันซ่อมแซมแล้วแต่มันก็ยังอาจจะมีเจ็บหน่วงๆนิดนึงคล้ายๆเหมือนเวลาเรามีแผลภายนอกแล้วเราเป็นรอยแผลเป็นตามมาประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ ตัวกายภาพบำบัดนี้ก็คืออาจจะเป็นให้เป็นความร้อนนะคะแล้วก็เป็นความร้อนลึกก็คือจะเป็นวางแผ่นร้อนแล้วก็อัลตราซาวด์ตัวนี้ ใช้เป็นวิธีนี้ก่อนส่วนตัว PMS ถ้าสมมุติหลังจากอัลตราซาวด์เสร็จขยับไหล่ให้เคลื่อนไหวไหล่ให้เสร็จปุ๊บ อาการมัน เบาลงเปลาะหนึ่งแล้วตัวนี้ PMS ยังไม่จำเป็นนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติรู้สึกว่ามันยังโล่งแต่มันโล่งไม่สุดตัวนี้เดี๋ยวจะลง PMS สั่งให้เพิ่มเติมนะคะโอเคเดี๋ยวรบกวนปิดจุดนิดนึง
ครับ
ตัวนี้จะเป็นประคบร้อนนะคะจะเป็นประคบร้อนทิ้งไว้ประมาณ20 นาทีระหว่างนี้ก็คือถ้าแสบผิวหรือว่าร้อนเกินไปสามารถเลี่ยงได้ตัวนี้ก็คือจะเป็นการเหมือนวอร์มกล้ามเนื้อที่มันอยู่มัดตื้นก่อนนะคะก่อนจะไปจัดการกล้ามเนื้อมัดลึกข้างในที่มีปัญหาเนาะตัวนี้ก็สามารถเลี่ยงได้นะคะถ้าร้อนเกินไป
มันกำลังพอดีอุ่นๆนะครับครั้งหนึ่งเนาะที่ได้มาที่โรงพยาบาลปินสกลนครครับ
กำลังพอดีได้
ผมก็บ่เคยมาจักเทื่อแต่เนื่องจากว่าดูรายละเอียดต่างๆในการ ตรวจเลือดเนาะ นะครับราคาก็จะ เท่าๆกันทั่วๆไปนะครับแต่ว่าก็เพื่อความสะดวกนะครับผมก็เลยเลือกที่มาที่โรงพยาบาลปิ้นสกลนครนะครับพอได้มานะครับก็การบริการดีมากครับนะครับ การบริการดีมากรวดเร็วนะครับแล้วก็สะดวกนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยัง ให้คำแนะนำ ดีมากครับก็คือในส่วนของลุงพันธ์นี่ก็จะมีในส่วนของ ที่เป็น คอเลสเตอรอลในเลือดสูงครับปกติ200นี่ของผมมัน270นะครับ แล้วก็ในส่วน คีไตรเซอไรด์เนาะ ที่เพื่อนบอกนะครับก็จะมีปกติมัน200นะครับของผมมี200 250หรือ240ล่ะมันมีข้อมูลใน รายงานของเพื่อนอยู่ เพื่อนก็บอกว่าหนึ่งก็คืองดนะส่วนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องไขมันต่างๆนะในการ เกี่ยวกับเรื่องการกินเนาะนะครับกินไขมันต่างๆนะที่เป็น งดของมันของทอดของอะไรประมาณนั้นนะครับพี่น้องผัดมีแต่แนวเสียบๆเลยพี่น้องบาดนี้ แล้วก็สองก็เกี่ยวกับ เครื่องดื่มต่างๆนะครับ อาจจะเป็น ในส่วนที่เกี่ยวข้องเนาะที่เกี่ยวกับไตรกลีเซอไรด์นะครับผมก็จะไปดูอีกรอบนึงว่ามันเกี่ยวกับอะไรบ้าง ที่เราต้องได้ลดนะครับก็คงประมาณนั้น ต้องขอบคุณนะครับทาง พี่น้อง FC เนาะนะครับที่เพิ่นให้คำแนะนำ อย่างคุณครู สุดาวดีเนาะแล้วที่เพิ่นให้คำแนะนำวันก่อนนะส่วนของทางคุณพี่สุภชัยคำพีระนะครับที่เป็นแอดมินนะครับแล้วก็ทางคุณแม่วิภามาศนะครับ ที่เพิ่นได้ให้คำแนะนำ ว่าให้ไปตรวจตัวนี้เพราะว่าเพิ่นเคยตรวจนะ เราก็ต้องขอกราบขอบคุณในครั้งนี้ด้วยที่เพิ่น ได้ให้ค่าใช้จ่ายนะครับในการมาตรวจในครั้งนี้นะครับที่ เพิ่นบอกว่าการไปตรวจลักษณะนี้นี่จะรู้ ถึงว่าเราต้อง ลดละเลิกหรือว่าลดอะไรเพิ่มอะไรประมาณนะครับ จากในการตรวจครั้งนี้นี่ผมมาเห็นแล้วครับว่า เกี่ยวกับไขมันในเลือดสูงนะครับแล้วก็เกี่ยวกับมีสองตัวที่สูงนะครับพี่น้อง นอกนั้นก็ปกตินะครับหัวใจปกติ นะครับแล้วก็ความดันปกตินะครับแล้วก็มีอย่าง 2-3 อย่างนะปกติเบิดนะพี่น้อง มีแต่ไขมันในเลือดนี่แหละสูงครับไตรกลีเซอไรด์นี่แหละ นะครับก็ต้องไปเบิ่งอีกทีนึงว่าเฮาสิ แก้ไขปรับปรุงแบบใดต่อไป นะครับอันนี้ที่เพิ่นอันนี้คือเป็น บริการเสริมเพิ่มเติมฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางโรงพยาบาลปิ้นสกลนครเนาะ ที่เพิ่นมี สิ่งที่ดีๆมอบให้กับผู้ที่มา รักษาผู้ที่มา ตรวจนะครับหรือว่าเป็น ผู้ป่วยต่างๆเนาะที่เพิ่นมาอันนี้เพิ่นสอบถามแล้วเพิ่นบอกว่ามันปวดแบบนี้เพิ่นมีบริการเสริมให้ฟรีนะครับไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เป็นการบริการที่ดีมากเนาะอันนี้ก็จะเป็นแผ่นประคบร้อนนะพี่น้อง นะครับแล้วก็มีทาง เจ้าหน้าที่ทางคุณหมอเพิ่นจะให้การแนะนำว่าเราปวดตรงไหนเขายกแบบไหน ยกแบบนี้ยกซ้ายยกขวาแบบนี้มันปวดไหมคือหาต้นตอของอาการเจ็บปวดนะพี่น้องพอรู้ต้นตอรู้สาเหตุแล้วเพิ่นก็ทำการ บำบัดกายภาพบำบัดให้กับเราเนาะ ผมก็ว่า คงเป็นสิ่งที่ดีนะครับส่วนค่าใช้จ่ายในการตรวจเลือดนะครับเป็นชุดเป็นชุดอยู่ ผมก็เอาเลือกเอาแบบที่ประหยัดค่าใช้จ่ายที่สุดนะครับพี่น้อง ก็คือ1,090 บาทนะครับก็จะตรวจไปประมาณ 5-6 อย่างหมดละ ซึ่งเราก็บ่สามารถรู้ได้เนาะก็ต้องให้ทางคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเพิ่นเป็นผู้เบิ่งให้ นะครับ ในนามลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ โรงพยาบาลปริ้นสกลนครนะครับ ที่เพิ่นได้แนะนำนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้นะครับ อันนี้นี่แขนผมนี่ตรงบริเวณข้อพับข้างบนมาหาหัวไหล่ครับพี่น้อง ก็จะได้รับการประคบร้อน ถ้าแบบบ้านเฮาก็จะเป็นย่างเนาะ ย่างหรือว่าประคบร้อนนะ ครับ พอเรารู้ลักษณะนี้แล้วก็จะได้ค่อยดำเนินการต่อไป แต่เพิ่นก็บอกว่าอาการเฮาคันมันเป็นแบบนี้นี่ก็ร่างกายเราก็ซ่อมแซมตัวเองได้เนาะ แต่ว่าถ้ามันหายมันอะไร ก็ต้องพยายามลดหรือว่าหลีกเลี่ยงในการที่จะยกในสิ่งที่เป็นของหนักๆหรือว่าเกี่ยวกับที่มันต้องออกแรงเยอะนะ เพื่อไม่ให้มันกลับมาอักเสบซ้ำอีกนะพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามาเมื่อนี้ก็ถือว่าได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งการบำบัดดูแลเนาะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเราได้รู้แนวทาง ที่จะดูแลสุขภาพของเราต่อไป ถ้าไม่มาตรวจนะครับ ผมไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าไขมันในเลือดของผมสูงนะครับ ปกติมัน 200 ผม 270 กว่าครับพี่น้อง แล้วก็ตัวไตรกลีเซอไรด์ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับอะไรนะครับ ของผมปกติธรรมดาเนี่ยค่าปกติมัน 200 ผม 240 หรือ 260 นี่แหละนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งในรายละเอียดก่อน เพิ่นก็บอกว่าอันนี้มันสูงเกินปกตินะ โอ้ย ถ้าแบบนี้ก็บ่ฮู้แล้วว่ามันสิเป็นอย่างข้างหน้าพี่น้องเอ้ย เอาจังใดก็ดูแลสุขภาพกันต่อไปเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านอำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสุขใจ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้เพิ่นบอกว่าจะอยู่ตรงนี้ประมาณ 20 นาทีครับ อันนี้มันก็จะอุ่นอยู่ตลอดครับพี่น้อง มันเป็นแผ่นประคบร้อน มันเป็นแผ่นผ้าเนาะ แขนเฮาเนี่ย พอเรารู้จุดเพิ่นก็ประคบให้ตรงนี้เลยครับพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่มารักษาแบบนี้เลยพี่น้อง ปกติก็บ่ได้สนละครับเฮ็ดงานอย่างเดียวครับพี่น้องแฮงเฮ็ดแฮงม่วนแฮงเฮ็ดแฮงมันครับแต่พอมันเป็นอาการแบบนี้ก็พอมาตรวจสำคัญที่สุดนี่นะ รู้ว่าเราเป็นอะไร แล้วก็ส่วนหนึ่งสำคัญที่สุดคือ พอเราไปตรวจเลือด เรารู้ว่าร่างกายเรามันเป็นอย่างนะค่าในเลือดนะพี่น้อง นี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนตลอดมาขอฝากในส่วนผลิตภัณฑ์ของมโนโฮมซับเด้อพี่น้องเด้อผมว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครับเซรั่มทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ครีมกันแดดสบู่ดีโซฟครับทีพีคอลลาเจนพัดวิตซีครับ 0927947526 นะครับ add ไลน์ทีพีสกิน Official นะครับ เราก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ โรงพยาบาลปริ้นสกลนครนะครับ นะครับสะดวกนะครับประทับใจนะครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผมสุขกายสบายดีครับ
ฟ้านะคะจะเป็นคลายกล้ามเนื้ออีกระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าจะลึกกว่าตัวแผ่นร้อนเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ก็คือนอกจากช่วย คลายกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยไหลเวียนเลือดด้วยอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็จะเป็นลงไปที่กระแสไฟฟ้าลงไปที่กล้ามเนื้อแต่ว่าความรู้สึกจะเป็นเหมือนมดไต่นิดนึงนะคะยิบยิบนิดนึง อย่านะคะ เอาตรงนี้เลย ใช่ อันนี้ก็จะไม่ได้ อย่านะคะ
มันคือเย็นสิ
ตัวนี้ต้องเป็นฟองน้ำแล้วก็ชุบน้ำค่ะเพื่อเป็นตัวกลางในการนำกระแสลงไปนะคะทีนี้ขึ้นชื่อว่ากระตุ้นไฟฟ้าหลายคนอาจจะเข้าใจว่ามันเหมือนไฟช็อตหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวความรู้สึกมันจะให้ลองทดสอบดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่าจะประมาณไหนอย่างที่บอกว่ามันจะเหมือนมดไต่นิดนึงแต่ว่าจะเอาความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันกดแล้วสบายนะคะไม่เอากดมากเกินไปนะคะ
อ๋อ เฮิงบ่
ไม่ค่อยตึงค่ะไม่ตึง
เราใช้เวลานานไหม
ตัวนี้20นาทีเหมือนกันค่ะเพื่อเป็นการคลายกล้ามเนื้อใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็มันจะมีกลไกตัวหนึ่งที่สมองจะหลั่งสารออกเรารู้สึกว่าเราไม่มีอาการปวดประมาณนี้ค่ะการกดตัวนี้ก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานก็คือหลังจากนี้ก็จะเป็นการใช้ตัวอัลตราซาวด์เสริมเพิ่มเติมนะคะ ผ่อนคลายนะคะไม่ต้องเกร็งกล้ามเนื้อนะคะ ดูเลยค่ะพี่เป้ ใช่ค่ะมันจะยิบยิบนิดนึงแต่มันจะไม่เหมือนแบบไฟดูดอย่างเงี้ยค่ะมันจะเหมือนมีมดมาเยอะๆหลายๆตัวมาไต่ยิบยิบ เหมือนเดิมค่ะทิ้งไว้ประมาณ20นาทีนะคะแต่ถ้าระหว่างนี้เรารู้สึกว่าแสบผิวมากเกินไปตัวนี้บอกได้นะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นปฏิกิริยาใต้ขั้วได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นการใช้กระแสไฟฟ้านะครับเข้าไปในร่างกายนะน้องไปกระตุ้นตรงจุดที่มันเจ็บนะ นี่กับแบบนี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบ เรานึกถึงที่เป็นกระแสไฟฟ้าสีน้ำเงินวิ่งไปวิ่งมานะพี่น้อง ในร่างกายแต่ว่าเมื่อกี้นี่ มองแคนนี่ตรงจุดเป๊ะเลยตรงจุดปวดเลยครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีแล้วก็ความทันสมัยในการรักษาเนาะ ก็คักอยู่เลยพี่น้องเลยใครก็ย่างซื่อๆอยู่นี่ มันวิ่งทั่วจุดเนาะ มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยม มันก็สิแล่นไปแล่นมาอยู่หั่น กระแสไฟ อันนี้คือเอาไฟช็อตเด้อพี่น้อง เบิ่งท่านี่ เป็นยึบๆ ยับๆ ยึบๆ ยับๆ 20 นาทีอะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เหิงเติบ ได้ตื่นนึงพุ้นละ ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ทางคุณแม่น้อยนิวยอร์กนะครับ ที่เพิ่นได้ให้คำแนะนำนะครับ ว่าการที่เราไปตรวจสุขภาพนี่ ตรวจเลือดนี่ เราจะรู้ค่าต่างๆ นะครับ ในร่างกายของเรานะครับ เราก็จะได้รู้จะเพิ่มตรงไหน จะลดอะไรนะครับ เราก็ควรหลีกเลี่ยงอะไรยังไงนะครับ ซึ่งมันเป็นค่าทางเลือดเนาะ ค่าของร่างกายนะครับ อันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับผม
ประมาณ 10 นาทีนะคะ นะคะ เดี๋ยวโน้มตัวมาด้านหน้านิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ที่เย็นคือเย็นที่เจลนะคะ
พี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอัลตราซาวด์นะครับ เป็นอัลตราซาวด์ที่เพิ่นบอกว่าอัลตราซาวด์นี่ก็สามารถใช้ได้หลายรูปแบบเนาะ อันนี้ก็คือเพิ่นเป็นการนวดนะครับพี่น้อง นวดแล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆ กับกระแสไฟฟ้าเนาะ เข้าไปตรงบริเวณจุดที่เราปวดนะครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็เข้าไปในเป็นความร้อนนะ <coughs> นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกลักษณะหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็เพิ่นก็จะมีเป็นเจลมาทาซะก่อน แล้วก็นวดไปตามเจลตรงนั้นนะครับ เพื่อให้เกิดความเย็นเนาะ มันจะไปผสมกับความร้อน มันก็เลยทำให้เฮาบ่มีความรู้สึกเจ็บนะพี่น้องนะครับ ก็จะมีระดับนะครับ ระดับของความร้อนอยู่นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าพอได้นวดอันนี้ก็คล้ายๆ กับการลูบประคบนะพี่น้อง หรือว่าจี่ข้าวคมคล้ายๆ กันนี่นะ สมัยโบราณนี่เอาข้าวมาจี่นะครับ เอามาจี่เรียบร้อยมาประคบนะพี่น้อง ตอนนี้นี่เกิดแสงนะพี่น้อง แสงสีฟ้านะพี่น้อง ก็ไคอยู่ได้พี่น้องเอ้ย หลังจากนวดมาแล้วก็นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเนาะ เป็นเทคโนโลยีอีกแบบหนึ่งนะครับ ในการดูแลสุขภาพครับพี่น้อง นวดไปนวดมาพอจะเห็นสามตัวตรงๆ หกตัวเน้นๆ นี่ โอ้ย สนั่นหวั่นไหวเลยนะพี่น้องเอ้ยนี่ ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ โรงพยาบาลปริ้นสกลนครนะครับ ไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับ ในส่วนผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมทรัพย์นะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นในส่วนของครีม เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำครับ เซรั่ม TP Coffee แล้วก็ TP โกโก้ ครีมกันแดด สบู่ฮันนี่โซปครับ รวมไปถึง TP คอลลาเจนพลัสวิตซีครับพี่น้อง ติดต่อได้ที่ 0927947526 นะครับ แล้วก็ 0985655266 0632425644 แล้วก็ 0923924458 นะครับ แอดไลน์ TP Skin Official เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผ่านยูทูบเบอร์วังปู่ปาริจิตนาคราชทุกทุกช่องนะครับ รวมถึงช่องไทบ้านนอกเด้อด้วยนะครับพี่น้อง ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเลยเด้อ อำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสุขใจ เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา ปัญหาไหลหนี ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ สาธุนะครับผม สบายดีครับ
ค่อยๆนอนหงายนะคะ